แล้วนี่หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เนาะ น่ากินไหมน่ากินไหม อันนี้คือหน้าตาขนมปังเนยสดของเรานะที่ได้มาก็จะประมาณนี้ แล้วนี่เริ่มจากการใส่นมเนาะ ครึ่งครึ่งลิตรใช้นมครึ่งลิตรวันนี้เราจะมา ทำปุ้นละหรือว่าทำขนมปังกันนะ ครึ่งลิตรของนมนะ วันนี้ โวยเอ่อมาร์ มาการีนเนี่ยนะทุกคนใส่ไปประมาณ ในสูตรมันก็คือ สองร้อยกรัมเราก็ใส่ใส่จะใส่ไปช่วงตอนนี้เลยก็ได้นะ ใส่ไปเลย สองร้อยกรัม คิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละสองร้อย กะเอานะทุกคนไม่ได้มี แล้ว แป้งก็คือค่อยๆใส่เนาะใช้แป้งสาลีนะใช้เฉพาะแป้งสาลีไม่ได้ใช้แป้งอย่างอื่นเนาะ แป้งสาลีก็คือน่าจะประมาณ กิโล นะในสูตรมันก็คือกิโลแต่ว่า เราก็จะค่อยๆใส่ไปนะคะ แป้งสาลีใส่ไปเลย อุ้ย อีกอย่างหนึ่งลืมลืมใส่เกลือนะทุกคน เกลือ ลืมเกลือ เกลือก็ ใส่ตรงนี้เลยก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ หนึ่งช้อนชา นี่ เนื่องจากเราไม่มี เนื่องจากเราทำกินเองที่บ้านนะ แบ่งแป้งเป็นสองส่วนก็ได้จะทำเป็นสองสองอย่างเนาะสอง สองอย่างให้ดูอันนี้ก็คือ จะทำเอ่อ อะไรนะ โดนัทน้ำตาลนะทุกคน เนี่ยแป้งก็นิ่มอาจจะนิ่ม แล้วแต่คนชอบนะแป้ง ตัดแบ่งที่จริงก็จะประมาณสักหกสิบกรัมนี่ก็น่าจะพอ เนี่ยเราก็ทำอย่างนี้ปั้น ปั้นไป แป้งมันจะออก ยังไง ก็คือทำง่ายๆนะทุกคน แป้งนี่ไม่ได้ เนี่ย ทำให้มันเป็นกลมๆเลย ง่ายๆ ก็ อันนี้ก็จะทำเป็น แบบที่สองนะก้อนกลมๆก็คือแบ่งแป้ง จริงๆแล้วประมาณสักเก้าสิบ กรัมแต่ว่า แต่ว่าเราไม่มีเราก็เนาะเป็นโฮมเมดเนาะทำที่บ้านกินง่ายๆแล้วก็กะเอา เท่ากันหรือไม่ ก็ไม่ได้ซีเรียสเนาะเอาขนาดตามที่เราต้องการเลย ก็แบ่ง จากที่เราเมื่อกี้แบ่งทำ เอ่อ โดนัทน้ำตาลไปแล้วนะทุกคน ก็ไม่ยากนะถ้าเราจะทำให้มัน เป็นก้อนๆใช่ไหม ก็ทำอย่างเงี้ย ทำทีละ ใช้มือสองข้างนะกดเข้าไป ถ้าอันนี้แป้งมันจะจะนิ่มนิดหน่อยนะมันก็จะทำยาก กลมแล้วทุกคน ก็ไปวาง ทำเหมือนเดิมจนกว่าจะหมดแป้ง หลังจากที่เราปั้น ปั้นเอ่อแป้งเป็นก้อนแล้วนะเราก็จะพักให้มัน เอ่อฟูอีกเท่าตัวแล้วเราก็จะมา มาใส่เนยแล้วก็ ตอนนี้ตอนนี้ขนมปังของเราก็ได้เริ่มขึ้นพอที่จะใช้ได้แล้วนะทุกคน แล้วก็ ง่ายๆเลยตีไข่หนึ่งฟอง เพื่ออะไรเพื่อเราที่จะ เอ่อ voidella หรือเขาเรียกบ้านเราก็เรียกอะไรทาไข่เนาะ ทาไข่ไปเลยไข่นี่ถ้าเราจะผสมน้ำตาลนิดนึงผสมน้ำนิดนึงก็ได้นะ แต่อันนี้คือไม่ไม่ไม่ได้ผสมนะเอาไข่ล้วนๆเลยไข่ทั้งฟอง นี่เราก็จะ เราก็จะทาให้มันรอบๆนะทุกคน ทาให้มันทั่วถึงกันไปหมด ไข่ ตอนนี้ขนมปัง เนยสดของเราก็อยู่ใน เตาอบเรียบร้อยแล้วนะทุกคนแล้วเรามาดูกันอีกสิบนาทีข้างหน้า โดนัทน้ำตาลที่เราทำพร้อมกับพร้อมกันกับเอ่อ ขนมปังเนยสดก็คือ ก็ก็น่าจะได้ที่ก็เริ่มที่จะได้ที่แล้วนะ ทีนี้ขั้นตอนก็คือเราก็ เติมน้ำมัน ก็คือน้ำมันพืช น้ำมันพืชเราก็ใส่สักประมาณ ให้มันท่วมเนาะแต่ไม่นี่คือน้ำตาลที่เราเตรียมไว้หลังจากที่เราทอดเสร็จเนาะ แล้วมาดูน้ำมัน น้ำมันก็คือถ้าเราจะใส่หมดขวดก็ได้แต่นี่คือ คิดว่าประมาณนี้น่าจะพอครึ่ง แลนอนนี่ เกือบแล้วเกือบแล้ว เรามาดูกัน อันนี้คือหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วก็ใช้ผ้าคลุมแบบนี้นะทุกคน นี่ ได้ที่แล้ว อันนี้คลุมไว้ก่อนอันนี้ทอดก่อน กำลังรอน้ำมันน้ำมันนะ น่าจะได้แล้วล่ะ ต่อ ใช่จะไหม้แล้วนะยังอันนี้ สวยนะทุกคนสวยสีสวย อันนี้คือจับกล้อง จับกล้องเองแล้วก็ถ่ายเองเนาะ ไม่ค่อยถนัดแต่ว่า ก็ได้อยู่ เนี่ยสีประมาณนี้สวย เราจะ เอาไปพักพักไว้ก่อนก็ได้นะให้น้ำมันมันสะเด็ดก็ได้ ก็ไม่ ก็ง่ายๆเนาะง่ายไหมทุกคน ง่ายตรงนี้ก็คือทำเหมือนเดิมจนหมด แล้วทีนี้ก็คือ เอามา เขย่า เขย่าน้ำตาล เนี่ย อันนี้ใส่น้ำตาลน้อยไปหน่อยเนาะ ใส่เยอะไปนิดเนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้ว แค่นี้ก็กินได้แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เขย่าน้ำตาลแต่นี้ใส่น้ำตาลน้อยไป ใส่น้ำตาลเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้ แต่จริงๆส่วนตัวจะชอบแบบน้ำตาลที่มัน เขาเรียกว่าอะไร เฮียโนโซแกเลย อะไรก็ ที่มันละเอียดกว่านี้มันจะอร่อยกว่า แต่อันนี้ก็โอ้ก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ ก็นี่แหละทุกคนเดี๋ยวมาดูมาดูตอนตอนที่เอ่อขนมปังเนยสดสุกแล้วเดี๋ยวจะ อันนี้คือหน้าตาขนมปังเนยสดของเรานะที่ได้มาก็จะประมาณนี้ น่ากินไหม น่ากินเนาะ อันนี้กินกับกาแฟกินกับชาร้อนอะไรก็ได้นะทุกคน น่ากิน แล้วนี่หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เนาะ น่ากินไหม น่ากินไหม Ville, onko hyvää?
On se hyvä.
Hyvä.
Very good.
ทีนี้เนื่องเนื่องจากเราอยู่กันสองคนนะ ทีนี้เราก็จะ เอ่อ จะกินไม่ทัน เนื่องจากเรากินไม่ทัน อันนี้โวย อันนี้ก็สามารถใส่ช่องฟิตไว้ได้นะทุกคน เสร็จแล้วเวลาเราจะกินเราก็ออกมาให้มันละลายหรือว่า ใส่ อ่า อะไรนะ มิกเหรอ ใส่ เตา ให้มันละลาย ปล่อยไว้ให้มันละลายเองก็ได้ หรือว่าเราจะใส่ มิก เตาอบ ไม่ใช่เตาอบ เขาเรียกว่าอะไรวะ แล้วสำหรับ โดนัทน้ำตาลก็คือวิธีเก็บก็คือใส่ช่องฟิตก็คือให้มันเย็นก่อนแล้วเราก็ ใส่ช่องฟิตลงไปเลย โดยโดยทั้งทั้งที่เรายังไม่ต้องยังไม่ต้องคลุกน้ำตาลนะ เสร็จแล้วพอเราจะกินใช่ไหมเราก็เอาออกมาให้มัน น้ำให้มัน ออกจากช่องฟิตให้มันละลายเสร็จแล้วเราก็เอามาคลุกน้ำตาลทีหลัง นี้ก็คือทำให้เราเก็บไว้ได้นานนะทุกคน ทำให้เราเก็บได้นานนะทุกคน นี่ นี่ เสร็จแล้วน้ำละน้ำมันก็คือไม่ได้ไม่ได้หมดเยอะเนาะ อย่างนี้เราก็ได้ของอร่อยไว้กินที่บ้านแล้วเนาะ เวลาเราอยากจะกินยามไหนเราก็เอาออกมา จากช่องฟิต หรือว่ามีแขกมีอะไรฉุกเฉินอย่างนี้เราก็สามารถเอามาเลี้ยงแขกได้นะทุกคน ตอนนี้เรา ก็จบวิดีโอแค่เพียงเท่านี้เนาะแล้วถ้า อยากให้เพื่อนๆน้องๆลองไปทำดูกันนะ ว่ามันง่ายแล้วมันก็อร่อยด้วย ลองทำกันดูนะ อันนี้อันนี้เราทำเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็จะไปแบ่งเพื่อนบ้านนะ เพื่อนบ้านคนนี้คือ บ้านใกล้เรือนเคียง